กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ผมก็ยังมาให้อาหารบ่อหน้ากระต๊อบนะครับ นี่คือบ่อหน้ากระต๊อบผมเนาะเห็นไกลๆนี่เนาะนะครับ ก็ จะวันนี้จะมารวมภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะตั้งแต่ผมขึ้นกุ้งบ่อหน้ากระต๊อบเนี่ยไปนะครับบ่อแรกนะครับ ได้เงิน สัก50,000กว่าบาทเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปบ่อที่2แล้วก็ไปบ่อที่3ที่บ่อกุ้งชำเลยเนาะก็ ผมให้อยู่บ่อนี้ อ่ะเนี่ยนะครับ ที่เอากุ้งมาลง 60 โลเนี่ยนะครับบ่อเนี่ยเนาะบ่อหน้ากระต๊อบผมเนี่ยนะครับเนี่ยลูกเนี่ย บริเวณไกลๆนี่นะครับคือบ่อหน้ากระต๊อบนะครับ60 โลผมให้อาหารกุ้งอยู่ อ่ะ3 กิโลนะครับ3 กิโลก็ผมก็จะให้ประมาณ3 ช้อน 1 2 3อีกนิดนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาใส่ยอลงไป นะครับ2 วันผมให้มื้อหนึ่งเนาะ2 วันให้ทีนะครับ เพราะว่ายังไม่มีกุ้งขาวกุ้งขาวยังไม่ได้ปล่อยออกจากกักจากกกหรือว่า ยัง ไม่ได้ปล่อยออกมาเป็นทางการเนาะแต่มันมีน้ำฝนตกมันล้นออกมาจากกกบ้างเนาะกุ้งขาวก็อาจจะออกมาบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วผมยังไม่ได้ปล่อยออกจากกกเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เห็นภาพตั้งแต่ ขึ้นจากที่บ่อเนาะ คนงานจับจากที่บ่อนะครับ อย่างตอนเนี้ย แล้วก็ไปที่แพเนาะ ไปที่แพนะครับ แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าบ่อลูกเนี่ยผมได้เงินมาเท่าไหร่เนาะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้ง3ลูกเลยเนาะมาดูบ่อแรกก่อนกันเลยนะครับ
เอามึงลองคิดเดี๋ยว
มีกุ้งที่สุ่มบ่อลูกกลาง
มันมีเศษตวงใช่ไหม เมื่อกี้
พอดีเลย12
12เหรอ
อันมีอยู่ไหน
ฮะ
12กี่ขีดอ่ะ
มันไม่ได้ใช้งานหรอก
สองขีด
มันเป็นสาย
สุ่มกุ้งเนาะ
6ตัวขีด60ตัว
ช่างปั๊มทำปั๊มอยู่
ถูกป่ะ
นู่นช่างเครื่องทำเครื่องวีโก้อยู่ ทำเครื่อง 2KD อยู่ อันนี้สุ่มกุ้งนะครับ
มันชอบท็อปฟิวขาดไงต่อตรงมัน
คนทำ YouTube ก็อย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยโอ้โห
อะไรแตน คนสุ่มเนาะ
อันบ่อนี้
เลี่ยม
เออนี่บ่อเลี่ยมไงบ่อนี้
น้องเจ้าของแพเนาะ
จะเมียนใหญ่เนี่ยได้โอ
อันนี้บางพอ
160เหมาเลย2บ่อ
ขออีก5 บาทได้ไหม
65
ราคาไปไม่ได้ครับตอนนี้
<laughs> ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อยู่โน่นนะครับปลาดุกตัวใหญ่ ล้างอีกไหม เออเที่ยวเอา อ่ะโอเค คนงานล้างตัว อ่ะนี่คือยออยู่ ปลายนาสุดนะครับมีกุ้งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ2ตัวเนาะกระโดดก็ใส่ไป3ช้อน นี่นะครับ นี่คือ ข้างหน้าเขียวๆเนี่ยคือกกน้ำเค็มที่ ปล่อยกุ้งขาวไว้นะครับยังไม่ได้แก้ออกเป็นทางการนะครับผมให้อาหารอยู่เนาะเช้านี้นี่ก็คือเอาผ้าแยงเขียวมาทำอย่างนี้เอาไว้นะครับเวลาให้ฝนตกออกมาแล้ว FC ดูเนาะเนี่ยนะครับเวลาฝนตกออกมาแล้วให้เขาดันน้ำจืดออกไปให้น้ำเค็มอยู่ในนี้นะครับเนี่ยแล้วไม่ให้กุ้งออกด้วยเนาะเนี่ย ผ้าแยงเขียวในกั้นไว้ไม่ให้กุ้งออกคือ เอาเท่าที่ได้นะครับออกก็ออกไปอยู่ก็อยู่ไปแล้วก็ออกไปตายก็ตายไปนะครับเอาเท่าที่ได้เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ออกเป็นทางการนะครับว่าจะปล่อยวันพรุ่งนี้เช้าเนาะเนี่ยแล้วก็ไปดูที่แพกันเลยนะครับแล้วก็ไปดูว่าผมได้เงินเท่าไหร่บ่อลูกนี้วันนากระต๊อบเนาะไปดูกันเลยนะครับ มาผมมาถึงที่แพแล้วนี่คนเอากุ้งมาเนาะ <laughs> คนเอากุ้งมาเดินลูบท้อง <laughs> เนี่ยที่แพ ก็ประมาณนี้
คู่3 14.4ครับ ตอนแรกใส่ไม่ขึ้นผมอย่างนี้ทำไมทำไมเกียร์ คู่นิ่ม 19.8คือโลมัน
ช่างนะครับ ช่างแยกไว้เนาะน็อกน้ำแข็งไว้ให้ลูกค้า
เรือสอง
ไปนะครับเรียบร้อยคิดตังค์เรียบร้อยของผมเนาะ ก็ ที่แพเขาก็ยัง คนงานก็ทำงานกันอยู่ครับผมก็จะกลับไปนี้พรุ่งนี้ก็เวลานี้เหมือนเดิมนะครับเหลืออีกบ่อหนึ่ง กลับนะครับเวลาเดิมพรุ่งนี้เวลา4 โมงเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับบินที่ขายมาเนาะคงไม่กลับหัวนะครับดูอย่างนี้เนาะ แพบิ๊กแบงค์นะครับ กี่หมื่น 53,000 553,576นะครับคือ 53,000นะครับ อ่ะก็ บ่อนี้ก็ได้ อ่ะนะครับจากบ่อลูก หน้ากระต๊อบแล้วมาดูบ่อลูกกลางบ้างเนาะนะครับ มาดูภาพโดยรวมของบ่อลูกกลางนะครับระหว่าง บ่อหน้ากระต๊อบกับบ่อลูกกลางนี่ก็ได้เงินก็คล้ายๆกันเนาะ1 2 3ได้เงินก็ไม่ต่างกันนะครับต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ นี่คือบ่อลูกกลางเนาะนะครับ ก็ ให้อาหารอยู่3 กิโลแล้วใส่ช้อนไป3 กิโลนิดๆเนาะนะครับ ก็ ตะข่ายยังกางอยู่ยังไม่ได้เก็บนะครับตะข่ายนี่ผมจะกางแล้วก็กางเลยนะครับ บางครั้งก็เก็บบ้างบางครั้งก็ไม่ได้เก็บนะครับนี่คือปลาหมอเข้าเนาะ ผมได้ปลาหมอมาค่อนข้างเยอะนะครับกระมังนึงอะนะครับในภาพที่เห็นเนี่ยเนาะนะครับ นี่ FC ปลาหมอเข้าบ่อกุ้ง นะครับ นี่ปลาหมอเนาะ ตะข่ายกลาง เข้าบ่อกุ้งเนาะกางไว้4 ปากเนาะนะครับ ได้ประมาณนี้จะทำอะไรกินดีนี่กุ้งขาวติดมาตัวหนึ่ง ทุกตัวหางขาดเนาะกำกามกินเนี่ยกำกามจับกินนะครับ เนี่ยกำกามจับกินอันนี้เริ่มเน่าแล้วเนาะพุงอืดเนี่ย ส่วนใหญ่หางจะขาดนะครับเนี่ยกำกามจับกินเนาะเนี่ย นี่คือกุ้งกำกามเนาะกุ้งกามกินนะครับ นี่นะครับ คือบ่อลูกกลางที่ปล่อยอนุบาลกุ้งขาวไว้เนาะเนี่ย อันนี้เช่นกันเนาะเนี่ยนะครับ ให้เวลาฝนตกมาให้น้ำจืดมันดัน กันออกไปเนาะดันให้น้ำเค็มอยู่ข้างล่างให้กุ้งอยู่เนาะครับออกก็ออกไปมันเคยท่วมปิบปิบปิมปิมตรงนั้นเนาะนะครับนี่ คือบ่อลูกกลางเนาะแล้วก็ไปดูภาพที่แพแล้วก็ตอนคิดตังกันเลยเนาะบ่อลูกกลางเนาะว่าตอนขึ้นกุ้งเนื้อไปเมื่อคราวก่อนเนี่ยได้เยอะไหมหรือได้เท่าไหร่เนาะไปดูกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะมาดูลูกที่2บ้างเนาะนี่ลูกที่2แล้วนะครับ คนงานก็กำลังเก็บกุ้ง ไกลๆนู่นเนาะ กุ้งขาวมาก่อนเนาะ พอถ้าน้ำหลุดตรงนี้ได้มันก็จะง่ายเนาะมันเข้าอวนพอดีนะตรงนั้นนะครับ ให้หลุดน่าจะไปมาสัก 4-5 เมตร เหมือนเยอะเนาะ FC เนาะแต่ไม่เยอะนะครับประมาณ 300-400 โลประมาณนี้นะครับ กำกามมันเบาเนาะแล้วก็ก้ามมันขวางไปขวางมานะครับ เฮ้ยหมดแรงแล้ว
เดี๋ยวมาถึงมา
กลัว เช็คตัวสูงเหลือเกิน หัวหน้างานนะครับ น่ากลัวจัง นี่ กำกามหมากระปุกกำกามหมาไอหมี ไม่ใหญ่ไม่เล็กกลางๆนะครับจะใหญ่ไม่ใหญ่จะเล็กไม่เล็ก อันนี้น้ำแข็งนะครับคนรถก็ใส่น้ำแข็งไว้ นี่กุ้งขาว กำกาม เนี่ยกุ้งขาวนะครับ กำกามบนกุ้งขาว คนรถนี่มาตรงเวลาเป๊ะนะครับ บอก4 โมงมา3 โมงครึ่ง3 โมงกว่าๆเป๊ะเลยเนาะ คนรถตรงเวลามาก อันนี้น้ำแข็งเขาใส่ไว้นะครับให้มันเย็นเนาะ มันแค่เพลียๆนะครับมันจะไปฟื้นที่แพ FC จันเนาะ ที่แพนะครับ คนงานกำลังคัดแยกกุ้งอยู่ ตัวนี้ ตัวเมียไข่
หนึ่งไข่ครับ
เบอร์ 1ไข่ ถังใหญ่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ร้อย อันนี้เป็นตัวผู้ ฟื้นแล้วนะครับ จากน็อกน้ำแข็งมาฟื้นแล้ว ก็จะแยกเป็นไซส์ๆไป นี่กุ้งขาวนิ่ม กุ้งขาวลอกคราบ กุ้งขาวนิ่ม อันนี้น่าจะเป็นจิโกเนาะ ตะกร้านี่น่าจะเป็นจิโก อันนี้กุ้งขาว กุ้งขาวยังไม่ตายดี ยังโดดได้ ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ไข่เหลือง อันนี้สลัดไข่แล้ว ก็จะคัดแยกเป็นตะกร้าตะกร้าตะกร้าไปอย่างนี้นะครับ ยาวๆเนาะ ก็คือดีอย่างนะครับเขา เถ้าแก่เขานัด รถมามันไม่ต้องรอคิวนานนะครับ มาถึงก็คัดได้เลย ตรงนี้มันไม่เสียเวลานะครับ คนงานก็ทำเงี้ย คัดเงี้ยตลอดนะครับ มันไม่ต้องมารอคิวก็ไม่ต้องให้คนที่บ่อมานั่งรอนานเนาะนะครับ อย่างน้อยมาก็คัดได้เลย ตัวนี้ หน้าตา สี อันนี้น้ำสีเขียวนะครับ น้ำที่บ่อสีเขียว มาแล้วนะครับ คนงานก็คัดต่อเนาะคันนี้ครับ คนงานก็คัดเขาต่อแต่ว่าผมก็เสร็จแล้ว มัน
ไม่บายนะครับ
<laughs> เอาโอเค เดี๋ยวมีคลิปเต็มๆไม่ตัด <laughs> นะครับก็จะชอบเล่นกับกล้องเนาะเด็กๆ ก็ชอบอย่างหนึ่งเขาบริหารงานคือ ไม่ต้อง มารอนานนะครับ FC ท่านนะครับ อ่ะมันไม่ต้องมารอนานเนาะก็จะคิวมันได้คิวพอดีนะครับไปผมมาถึงรถแล้ว ร้อย
ได้มากัน
นี่คือบิลจากแพ บิ๊กแบงค์นะครับ FC ดูเนาะก็สรุปแล้วได้เงินมาเท่านี้นะครับเนี่ย58404นะครับ58,000นะครับเมื่อวาน53,000เนาะประมาณนี้นี่นะครับ ก็ ขายกุ้งชุดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ FC ท่านเนาะ อ่ะ FC นะครับนี่ล่าสุดนี่คือ บ่อกุ้งชำนะครับ FC ทุกท่านเนาะเนี่ยคือบ่อกุ้งชำผมที่ผมเอาน้ำเข้าแล้วกำลังเบื่อหอยอยู่เนาะแล้วก็ มาดูตอนที่ ผมจับ นะครับกุ้งชำที่กุ้งขาวเนี่ย40กว่าตัว44ตัวโลเนาะ ได้โลละแค่150 บาทประมาณนี้ก็คือบ่อลูกนี้นะครับนี่ผมเอาน้ำเข้าอยู่เนาะเนี่ยนะครับ น้ำเข้าแล้วกำลังเบื่อหอยอยู่นะครับด้านข้างผมนี่เนาะ เนี่ยนะครับใส่มอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดตอนขึ้นตอนลากอวนเนาะ แล้วก็ไปดูที่แพเลยไปดูตอนที่แพเลยนะครับไปดูตอนนี้เลยเนาะนะครับ เที่ยวแรกนะครับ มาดู ตัวนะครับนี่ตัว ขาวคนกล้าม เจเลาะก็จะจับปู
โอ้ยังจำได้เหรอ
<laughs>
จำได้เลย
เนี่ยนะครับ
ไม่เลยเปล่าถังยังเหลืออยู่เยอะพี่
เออ รอบที่สอง เออ ก็ นี่คือแม่ ลูกกุ้งแม่นอกนะครับ20,000เจตุ้ม เจตุ้มเนาะกุ้งเจตุ้มนะครับแม่นอกมันโตได้เท่านี้นะครับ30ตัวโล ประมาณ 30-40 ตัวโล มาละ ดูอะไรดูอะไร
รอดรอด ต้องคัดอีกทีนึงว่าขามันรอด
รอดใช่ไหม เราคัดอีกทีนึงอะเนาะ
คัดอีกที
กุ้งขาว กำกาม
ไม่ดีก็จะถูก
กำลังคัดอยู่นะครับ มาอยู่ที่แพนะครับ23 กิโลจากบ้านมานี้นะครับ
ยูทูบเบอร์เหรอ
แรก เนาะเจ้าแรกมารอคัดเลยเนาะ รอคนงานอยู่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะคัดง่ายเนาะมันตัวมันโตแล้วก็ ไม่มีกุ้งกำกามปน ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้มัน อันนี้นิ่มนิ่มหรือว่าไงหรือว่าไง
หัวเสียหัวแดง
อ๋อ กุ้งน้ำขาวกำกามมันขุดดินขาวหมด มาแล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วเนาะนี่ตีน้ำอยู่นะครับ อ่ะ กล้องส่องผ่านจากที่รถไปนะครับ ไปกับ42กิโลนะครับ FC ทุกท่านเนาะ 42.8 กิโลนะครับไปกลับเนาะเนี่ยเลขใหม่ ก็ นี่คือบินมาได้ 20,000 นะครับ 29,160 บาทเนาะ กิโลทั้งหมด194กิโลจุด4นะครับโล150 บาทนะครับ44ตัวโล อ่ะก็ประมาณนี้ยามกุ้งถูกมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ เนี่ยนะครับมอเตอร์ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตีน้ำไว้เนาะแล้วก็ใส่ยาไว้นะครับนี่นะครับนี่ ที่เห็นเนาะนี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาเดินไหม เดี๋ยวผมจับให้ดู เฉลี่ยเขาหงายท้องตายแล้วไม่มีรอยเดินแล้วนะครับ เนี่ย FC ดูเนาะเนี่ย เฉลี่ยเขาตายแล้วเนาะเนี่ยเนาะ มันไม่มีรอยเดินนะ FC นะมันไม่มีรอยเดินใหม่นะครับมันเป็นรอยเดินเก่ามาแล้วมาตายเนาะ อันนี้คือ ใส่ยาเบื่อไว้แล้วนะครับ FC ทุกท่านเนี่ยผมใส่ยาเบื่อไว้แล้วเนาะนะครับ ก็มีปลาหมอเข้ามาสัก10กว่าตัวดีนะป้อมปอมไม่นี่แต่ว่าปลาหมอเขาไม่ตายนะครับแต่หอยเนี่ยตายแล้วหอยเจดีย์เนี่ยตายแล้วส่วนใหญ่นะครับ อ่ะเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยนะครับคือ เป็นบ่อล่าสุดที่ขึ้นไปเนาะเป็นกุ้งขาวนะครับที่ ปล่อยปนกับกำกามแล้วได้40กว่าตัวโลแล้วก็กำกามผมจากลูกเนี้ยย้ายไปเนาะ ขายให้ผู้ใหญ่ไปให้ไป50โลขายให้ทิศพรไป70โล ผมใช้เอง2บ่อบ่อละ60โลก็คือบ่อลูกนี้นะครับนี่ปัจจุบันคือลูกนี้เนาะก็เนี่ยคือ ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ผมเบื่อหอยตั้งแต่ขึ้นที่แรกบ่อในกระต๊อบยาวมาเลยเนาะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับก็สวัสดีครับ